ต้องเกริ่นก่อนว่ากรดไหลย้อนนะครับมีด้วยกันหลักๆคือ2ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกคือพฤติกรรมการกินนะครับแล้วก็ปัจจัยที่2คือเกิดจากความเสื่อมนะครับของตัวหูรูดของตัวหลอดอาหารของเรานะครับทีนี้อาการกรดไหลย้อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ heartburn นะครับมีการจุกมีการแสบหลังจากการกินอาหารอิ่มๆนะฮะหรือว่าเวลาหิวจัดๆนะครับก็สามารถเป็นได้เหมือนกันนะครับทีนี้ คำถามคือ Nuviv หรือว่าสารอาหารที่เป็นตัว antioxidant เนี่ยจะไปช่วยเรื่องพวกนี้ได้ยังไงต้องบอกว่า Nuviv เนี่ยมีคุณสมบัติในการลดความเสื่อมค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งไอการลดความเสื่อมตรงนี้ครับมันเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถทำให้ตัวหูรูดเราครับที่มันเกิดความเสื่อมเนี่ยปรับสภาวะได้อย่างปกตินะครับแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีอีกปัจจัยนึงที่ผมบอกคือพฤติกรรมการกินนะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาแก้ต้องแก้2ปัจจัยนะครับแต่ถ้าปัจจัยที่เกิดจากความเสื่อมเลยอย่างเดียวนะครับก็ Nuviv เนี่ยก็สามารถช่วยได้แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับส่วนสำหรับบางคนนะครับที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วเราไม่สามารถรับประทานอาหารได้นะครับหลายคนก็อาจจะไม่ได้ทานในช่วงเย็นอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนห้ามทานอาหารก่อนนอนเนี่ยประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับกระเพาะต้องว่างจริงๆถึงสามารถนอนได้นะครับเพราะฉะนั้นคือผมแนะนำว่าอย่างคนกลุ่มเหล่านี้นะครับมีภาวะเสี่ยงต่อการขาดสารอาหารนะครับรวมถึงการที่เราทานอาหารก่อนถึงแม้ว่าจะเป็น4ชั่วโมงหรือ6ชั่วโมงแล้วก็ตามบางครั้งการย่อยอาหารของเราเนี่ยย่อยไม่หมดเนื่องจากว่าสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมัน บางครั้งมันมีการย่อยยากนะครับเพราะฉะนั้นคือการกินโปรตีน plant-based หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยลดเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างคือของตัว Nuviv เนี่ยคือรับรองแน่นอนว่าเรื่องของสารอาหารเนี่ยครบแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราเกิดโรคภาวะขาดสารอาหารจากการที่เราเป็นกรดไหลย้อนแล้วเราไม่สามารถรับประทานในช่วงเย็นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนด้วยครับ